มีนาว สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวค่ะ วันนี้พาทุกคนมาแซบอีกตามเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูซั่วหอยแครงนะคะ หอยแครง 1 กิโลนะเออมากินเลยน้องนิวมาแล้วอืมดูสีดิทุกคน สีว่ะ โอ้โหโหยผักกระถินลงไปเพีย
ตอนแรกก็จะให้โมกินคนเดียวแหละแต่โมอ่ะให้ชิมพอชิมปุ๊บก็เลยแบบอืมอร่อยจุงเบยอ่ะ
ก็เลยแบบเตรียมตัวเลยเหรอ
ใช่ครับก็เลยต้องมากินด้วย
มาทุกคน อืมหอยแครง น้ำนัว
อืม คุณพระ
ๆอืมอืมคำใหญ่ๆอืมหอยแครงดีมาก อืมแบบมะเขือพวงหรือว่าบักแข้ง
อ้าวแล้วถ้าเธอกินคนเดียวเธอทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืมเขารู้ว่าเธอต้องมากินเขาก็เลยเผื่ออืม
รู้ได้ไง แล้วเขาบอกว่าไม่กินเหรอ
ก็ก็ลวกแค่ครึ่งอัน ขนมจีนอ่ะอืม
อืมเป็นตาแซ่บแท้
มาละ
หิวอะคลิปเนี้ย
ทำไมนะ
หิวถึงเวลากินข้าวพอดีอะ
แซ่บ ทุกคน อืม
มีนี่ด้วย ไก่ เค เอฟ ซี ค้างสองคืน
ที่ไม่กรอบแล้ว
อืม
หาอะไรมานั่งกินด้วยกันนะทุกคนนะ แซ่บอีหลี ดูดนิ้ว อืม
เธอไม่ได้ใช้แม่บุญล้ำเหรอ
อืมใช่
เอาเหรอ
อืม
รสชาติวันนี้จะออกแนวเค็มนำ
อืม ต้องนัว เพราะว่ามันเป็นหอยแครง ตัดเลี่ยนนะ แซ่บหลายพี่น้อง สีเข้มมาก หอยแครงก็คือโลนึงนะโมซื้อมาแกะเอา
โลนึง
อืม
เท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาท
เคยอยู่ตั้งแต่หอยแครงโลละห้าสิบแปดสิบ
เหรอ
อืม
มะนาว มะนาว สามลูกยี่สิบ
อยู่กันไม่ได้แล้ว ประเทศไทย
อืม อืม
ขึ้นทุกอย่าง แต่ค่าแรงเท่าเดิม
ไปไหนคะ
เอาน้ำ
อืมทุกคน แซ่บ น้ำเลย
อ่ะ
ว้าว กินกับผักแซ่บ ค่าแรงสามร้อยเหรอ เดี๋ยวนี้
อืมข้างในขั้นต่
ค่าแรงสามร้อยนี่คือมานานยังอ่ะ
ำโอ้ยเป็นชาติแล้ว เธอเขาไปดูช่อง ไอ้นี่มา ซอฟปอมรู้จักไหม
ที่ดูไบใช่ไหม
เออ
อืม
ว่าฝึกภาษาอังกฤษแล้วไปอยู่ดูไบดีกว่า
ขนาดคนเก็บขยะนี่ก็คือ เกือบสามหมื่นเลยนะเงินเดือนอะ
อืม
ค่าครองชีพเขาเขาแพงไหม
โอ้ยก็สบายอะ ถ้าเทียบกับเงินเดือนอะ
อืม แต่มันก็สมดุลกันนะเนาะ
แต่ก็ดีนะประเทศเขาอะ ถ้าไปมีงานทำก็ อยู่ได้เลยอะ
อืม
ไม่เหมือนประเทศอื่นเนาะ น่าไปอะ
เขารองรับต่างชาติด้วยใช่ไหม
ใช่ประเทศอะไรก็ได้เลยอะ
อืม ไปไหม
ต้องฝึกภาษาอังกฤษก่อน
ไม่ต้องฝึกหรอกไปเลย
ไป ไปไปทำงานเลย
ไปมันก็ ไปเป็นลูกจ้างร้านอาหารก่อน จริงๆอ่ะ
น้องอยู่ไม่ได้หรอก อาหารมีแต่เครื่องเทศ
เออ จริงๆการฝึกภาษาอังกฤษอ่ะ มันต้องฝึกแบบ ได้คุยได้อะไรทุกวันอะเนาะ จริงๆนะ เหมือนไม่ต้องเก่งก็ได้อะ แต่แค่สื่อสารเข้าใจพอ
อืม
อร่อยไหมคะ
เหรอครับ แต่เงินเดือนทั่วไปเฉพาะทางก็เดือนละสองสามแสนอะ
อืม
อยู่สบายแล้วอะ
ถ้าใครได้ภาษาอังกฤษนี่ก็คือ มีใช้ไปกว่าครึ่ง จริงนะภาษาภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ใน ยุคนี้ โมอะเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็เป็นคนเรียนไม่เก่งอะ ภาษาอังกฤษก็คือก็แค่รู้คำศัพท์พื้นฐานอะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่กับนิวอะ ภาษาโมอะเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเลยอะคือไม่ใช่ว่าพูดเก่งนะ แต่ว่ารู้ศัพท์เยอะ เพราะว่านิวพาดูหนังแบบซาวแท็กอะเอาเมื่อก่อนเวลาจะดูหนังกับนิวโมก็จะแบบพากย์ไทยเพราะว่าโมเป็นคนมองอะไรไม่ชัด ใช่ไหม แล้วก็แบบ ต้องมาอ่านอีกอะไรเงี้ย แต่ปกตินิวจะเป็นคนดูซับไทยอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
แล้วทีนี้ก็คือช่วงแรกก็คือแบบปรับกันนานอยู่อะแล้วโมก็ต้องแบบเออมันก็ดีนะมันจะได้คำศัพท์อะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษเนี่ยได้ไหม
ได้
อย่างประตูเนี่ยอะไร
door
ประตูเล็กอะ
small door
ประตูใหญ่
big door
ประตูหนีบ
เจ็บ door ก็คือ ตอนแรกก็คือ ปรับปรับกันอยู่เลยอะดูหนังอะโหโมก็ดูไม่ทัน อ่านซับไม่ทันแล้วต้องดูแบบสีหน้านักแสดงอีกอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็คือดูแต่แบบซับไทยอะ อืมแล้วคำศัพท์ที่เราไม่รู้อะแนะนำนะน้องๆเด็กๆถ้าดูแบบซับไทยอะ มันจะแบบ พัฒนาคำศัพท์ได้ได้ได้เร็วเลยอะ
เนี่ยอย่างซีรีส์เกาหลีก็ดูเป็นซับใช่ไหม
อืม
แล้วเกาหลีนี่ได้ไหม
ได้เลยได้หมดอะ
แล้วบอกรักภาษาเกาหลีว่าอะไร
จะลังเฮโย
อืมอันนี้ได้เป็นเกาหลีกลางแล้วถ้าเป็นเกาหลีเหนือบอกรักอะ
อืม สลังเฮโยเจ้า
<laughs>
อ๋อก็เคยเลยมาแก๊ปนี้เหรอ
อืม
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้ yellow
ยัง
ซิปโป
ยัง
อีโต้
ยัง
<laughs> มัง
อืม
หิวมัง
อย่างท้องฟ้า
<laughs> สกาย
เก่งมากเลย
อ้าว จบเลยเหรอ ไม่แต่เขาอะเป็นลูกครึ่งไง
ทำไม
พ่อเป็นแขก
แล้วแม่อะ
เด็กเสิร์ฟ <laughs> ลูกอะล้างจาน
อร่อย แต่นะแนะนำจริงนะทุกคนนะ ต้องดูหนังอะเวลาดูหนังดูแบบเป็นซับไทยนะ
อันนี้ดูหนังหรือดูคาเฟ่มา
ปลาอร่อยไหมคะ
เหรอครับ
อืมเยี่ยม ไก่วิงแล้ว เค เอฟ ซี เนี่ยก็คือ โมอ่ะไม่กินไก่ปกตินะทุกคนกินแต่ไก่วิง <laughs> ใครชอบไก่วิงเหมือนโมบ้าง ไม่เคยกินหรอก ที่มันเป็นไก่รสชาติธรรมดา มันอร่อยอ่ะ
หมดแล้ว
อร่อยมากทุกคนซั่วหอยแครง สุดนัวไปแล้วอิ่มแล้ว มื้อกลางวัน
ใช่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนกับช่องมีนาวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบาย
มีนาว